สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมตั๋งนะครับ แน่นอนครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวฟิกเกอร์นะครับ วันนี้ชุดอาจจะแปลกตาไปบ้างเพราะว่าใส่กางเกงขายาวแล้วก็เสื้อเชิ้ตสีขาวใช่ไหมครับพอดีว่าเพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับแบบว่าเหนื่อยมากเลยครับทุกคน แล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนฝนก็ยังตกอยู่นะครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอ่ะกลับมาด้านนี้นะครับ วันนี้ตัวที่จะมารีวิวก็ตัวนี้เลยครับ น้อง Skadi นะครับจากเกม Arknights นะครับทุกคนค่ายอานิเกมนะครับในเวอร์ชัน costume summer นะครับ Seaside Holiday นะครับทุกคนเอาผมบอกก่อนเลยว่าผมอ่ะไม่ใช่คนเล่นเกม Arknights นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ pre-order มาเนี่ยเพราะว่าโดนตกจากรูปโปรโมทนะครับ โดนตกเพราะไอ้ตรงเนี้ยเลยครับ ไอ้ต้นขาเนี่ยครับทุกคนแบบว่าขาแน่นมากทุกคนขาแน่นสุดๆเลยครับ แบบว่าใส่กางเกงขาสั้นแบบ รัดถึงเนี่ย รัดมากแบบ รัดจริงๆอะครับทุกคนแล้วรัดไม่พอยังมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เชือกอีก3เส้นนะครับทุกคนรัดขาเข้าไปอีกโหแน่นมากเลยครับ ทุกคนดูดิแน่นจริง ๆนะครับแล้วแบบว่าโดนตกตรงนี้ยังไม่พอนะครับ โดนตรงนี้ครับ หน้าท้องซึ่งเจอหน้าท้องแล้วแบบอ่ะไม่ไหวละกด pre เลยแล้วกัน โดนตกง่ายมากเลยครับ ถ้าเป็นหน้าท้องเนี่ย ซึ่งตัวผมเป็น fetish หน้าท้องอยู่แล้วใช่ไหมโดนตกง่ายมากเลยครับ เวลาเจอแบบ figure ที่มีหน้าท้องเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเจอโชว์สะดืออย่างนี้ด้วยโอ้ใจละลายเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอนที่เป็น fetish หน้าท้องนะครับ ต้องมีคนอื่นบ้างแหละครับ ก็เลยโดนตกไปนะครับ แล้วก็ pre มาให้ดูนะครับ ว่าเดี๋ยวเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากล่องกันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งกล่องเนี้ยสูงประมาณ 30 เซนได้นะครับ กล่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคนเป็นกล่องเล็กๆนะครับ สะดวกดีนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากเลยเทอะทะอะไรนะครับ เป็นพลาสติกใสทั้งหมดนะครับ ทุกคนรอบกล่องเลยนะครับเนี่ย ด้านหน้านะครับก็คือจะเห็นข้างในของนางทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยชิ้นส่วนทุกอย่างนะครับ ก็จะเห็นหมดเลยนะครับ หน้าสวยอยู่นะครับเนี่ยถ้ามองจากภายนอกนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็จะมีโลโก้เกมนะครับเกม Arknights ตรงนี้ค่ายผลิตค่ายอันนี้เกม แล้วก็ค่ายของเกมนะครับ Hypergraph อะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างจะเป็นชื่อของนางนะครับ ภาษาจีนนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับด้านนี้นะครับ ด้านขวานะครับ ก็จะมีแค่ลายปลาหมึกนะครับ ทุกคนไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีรูปของตัว figure ของนางนะครับ เป็นชุด summer นะครับ ใส่หมวกหนึ่งใบนะครับ ทุกคนมีทางด้านข้างเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับทุกคนดูนี่มีรักแร้ด้วยครับอุ้ย รักแร้ขาวนะครับทุกคน แล้วก็ด้านละตรงนี้เนี่ยนางมีตุ๊กตาเขาเรียกว่าอะไรตัวปลาโอก้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สีแดงอยู่ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูของจริงกันแล้วกันนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นคำแนะนำต่างๆนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีน้องโอก้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สีแดงๆนะครับ ส่วนด้านบนนะครับนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เหมือนด้านหน้าเลยครับ แค่ไม่มีรูปชิ้นส่วนภายในแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าข้างในมี part อะไรบ้างนะครับ ทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้แกะ part ออกมาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้จะมีทั้งหมด6ชิ้นนะครับไม่มากนะครับทุกคนโดยเริ่มแรกนะครับเรามาเริ่มจากตัว main หลักของเรานะครับน้อง Skadi นะครับใน costume summer นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคน สวยนะครับเนี่ยนางหุ่นดีมากเลยนะครับนี่หน้านางนะครับสวยมากเลยครับตรงปกมากเลยครับทุกคนดวงตาสีแดงตัดกับผมสีขาวนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมีน้องวานโอก้านะครับเป็นกิฟติดผมอยู่ด้วยนะครับทุกคนและนางก็มีปลอกคอสีดำด้วยนะครับปลอกคออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ชุดนางเป็นโทนชุด summer สีขาวนะครับตัดกับฟ้าอ่อนนะครับทุกคน นี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้รักแร้นางนะครับขาวนะครับเนี่ยเพิ่งรู้นะครับว่านางเนี่ยใส่ชุดสีดำข้างในอยู่ด้วยนะครับเหมือนเสื้อสีดำนะครับ ผมเนี่ยนางนี่ยาวมากเลยนะครับยาวจนถึงขาเลยครับเนี่ย ตรงนี้ครับทุกคนไฮไลท์เลยครับหน้าท้องครับดูสะดือนางโอ้ยหน้าท้องเนียนมากเลยครับทุกคนอยากจับมากเลยเนี่ยโดนตกจุดหนึ่งเลยครับหน้าท้องนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยที่โดนตกนะครับต้นขาของนางนะครับโหดูทุกคนรัดแน่นมากรัดแน่นเปรี้ยมีเชือก3อันรัดอีกทีโหรัดทำไมก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่ามันต้องเป็นชุดที่ต้องรัดอะไรขนาดนั้นบวกกับกางเกงนะครับโหสั้นเชียวสั้นถึงแบบหว่างขาครับทุกคนแล้วก็เข็มขัดสีขาวนะครับเนี่ยตูดนางครับทุกคนเผื่อใครอยากเห็นนะครับ นี่ครับขานางเรียวยาวสวยขาวมากเลยครับทุกคนเนี่ยเฮ้ยทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยนางทาสีเล็บด้วยนะครับสีชมพูนะครับทุกคนสีชมพูนะครับ โอเคครับนี่คือโดยรวมของตัวนางทั้งหมดนะครับเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากเลยครับทุกคนหน้าตรงปกสวยงดงามมากเลยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้าตาฐานนะครับทุกคนหน้าตาฐานคือจะเป็นวงกลมเล็กๆอย่างนี้นะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคนคอนเซ็ปต์ของฐานก็คือจะเป็นฐานรูปพื้นทรายนะครับทุกคนในธีม summer นะครับก็เหมือนเดินอยู่บนชายหาดเลยนะครับทุกคนก็จะมีดาวอยู่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็หอย3อันนะครับเนี่ยต่อไปนะครับจะเป็นตัวน้องวันโอก้าของเรานะครับน้องวันโอก้าสีแดงนะครับนี่ครับทุกคนดูดิน่ารักนะครับเนี่ย โอ้ยน่ารักหน้าตาจิ้มลิ้มมากเลย ดู ตาจริงๆคือตาสีดำนะครับไม่ใช่สีขาวสีขาวนี่มันลายนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตาจริงๆคือตานี้นะครับตาสีดำๆนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีเขียนคำว่า Abyss Hunt ด้วยนะครับนักล่าจากก้นบึ้งนะครับทุกคน ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเนาะวานโอก้านี่ก็คืออยู่ในเขาเรียกว่าจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วนะครับเนี่ยในแห่งท้องทะเลนะครับ น่ารักครับทุกคนน่ารักมากดูดิ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว surfboard นะครับที่เป็นพ็อปตกแต่งนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้เลยครับนี่ครับทุกคนหน้าตา surfboard ใกล้ๆนะครับเขียนคำว่าอะไร Coral Coast นะครับตรงนี้ด้านนี้ก็จะมีลวดลายนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะไม่มีอะไรนะครับเป็นสีขาวโล่งๆนะครับทุกคน แล้วก็ชิ้นที่5นะครับก็จะเป็นหมวกของนางนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนก็จะเป็นหมวกทรงปีกกว้างนะครับ ทุกคนเป็นสีโทนเดียวกับชุดซัมเมอร์ของนางเลยนะครับ ก็คือเป็นสีขาวนะครับ ทุกคนมีสีฟ้าอ่อนนะครับ แล้วก็คีบสีน้ำเงินนะครับเนี่ยครับข้างบนเนี่ยครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นแว่นกันแดดนะครับ ที่นางไว้สวมบนหัวนะครับ ทุกคนอันเล็ก ๆนะครับ นี่นะครับ ทุกคนนี่จะเป็นหน้าตาแว่นกันแดดของนางนะครับ จะเป็นกรอบสีดำแว่นเลนส์สีเหลืองนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบจับใส่ฐานกันเลยนะครับ ทุกคนเริ่มแรกก็คงต้องเป็นตัวน้อง Skadi นะครับ ใส่ตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับแล้วก็เป็นหมวกของนางนะครับโอ้หมวกนางนะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ กับติดกับหัวของนางนะครับ ทุกคนคือใส่ลงไปปุ๊บ มันดูดเลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นนะครับ มันเป็นแม่เหล็กนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าสวยจับใจมากเลยครับ ทั้งดีไซน์รูปร่างท่ายืนต่างๆนะครับ ทุกคนตั้งแต่หน้าของนางนะครับ ที่หน้าตรงปกสุดๆเลยครับ สวยงามดุจดังดังแบบเลยนะครับ ทุกคนมาชายทะเลนะครับ แล้วก็ชุดนางนะครับ แล้วก็หน้าอกนางนี่ใหญ่เริ่มเพิ่มมากเลยนะครับ ทุกคนเป็นอีกหนึ่งจุดเลยครับที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ทุกคนแต่ไม่ได้พูดถึงนะครับ แล้วก็นี่เลยครับจุดหลักเลยนะครับ หน้าท้องครับทุกคนหน้าท้องเนียนมากเลยครับ สีขาวต้นขานะครับ แน่นนุบอยากโดนบีบด้วยต้นขาเหลือเกินนะครับ ยืนยาวขาเรียวยันถึงข้างล่างเลยนะครับ ทุกคนขาเรียวมากหมวกหน้านะครับ ปีกกว้างนะครับ ใส่แว่นสีเหลืองนะครับ ทุกคนและนี่ของแถมเลยครับ น้องโอก้าครับ น่ารักมากเลยครับทุกคนติดใจตัวนี้ตัวหนึ่งเลยนะมันน่ารักนะครับ ทุกคนไม่เชื่อลองหาพีมาดูได้นะครับ น้องน่ารักนะครับเนี่ยสีแดงนะครับ perfect มากเลยนะครับ ทุกคนสำหรับตัวนี้ครับ เป็นหนึ่งในตัวที่น่าสะสมทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครจากเกม Arknights นะครับ ทุกคนในเวอร์ชั่นชุดซัมเมอร์นะครับที่จริงน้อง Skadi เนี่ยมี figure ออกมาก่อนหน้านี้ตัวหนึ่งนะครับของค่ายโคโตบุกิยะนะครับในชุดธรรมดานะครับในร่างเอเลอร์2นะครับแต่ตัวนั้นอ่ะผมไม่ได้ pre มาก็เลยแบบเสียดายอดทำรีวิวให้ทุกคนดูนะครับส่วนในด้านราคาของตัวนี้เนี่ยผม pre มาได้ในราคา 4,150 บาทนะครับทุกคนถ้าถามผมว่าสำหรับผมคุ้มไหมคุ้มครับทุกคนราคาคุ้มมากเลยครับทุกคนถ้าเทียบกับความสวยงามของนางนะครับหากใครเป็น main ของนางหรือว่าสะสมชุดว่ายน้ำอยู่นะครับชุดนี้นะครับคือหนึ่งในชุดที่น่าสะสมมากเลยครับทุกคนต้องมีประดับห้องไว้สักตัวเลยแหละครับแนะนำเลยละครับทุกคน ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวฟิกเกอร์น้อง Skadi นะครับจากเกม Arknights ใน costume Summer นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกด Subscribe กดถูกใจเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆด้วยนะครับทุกคนในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมนอนก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานอีกเหนื่อยมากเลยครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพอหน้าฝนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ